คุยเรื่องสล็อตของลุงอ่ะ
ไรอ่ะ
คือแบบเนี้ยมันคือพี่ไดหนูปรึกษาหน่อย
ฮัลโหลครับ
พี่ไดจ๋าอยู่ไหม
ครับ ครับ
พี่ไดถ้าสมมุติเขาโดนแบนอย่างเงี้ยสล็อตที่เขามีอยู่โนโตเรียนเราควรทำไงอ่ะ
เออ สวิตตี้
มันก็ต้อง
ของจริงเหรออันนี้ของจริงปะเนี่ย
มานะ ของจริง
เออไม่บางที
ไอ้เหี้ยทำไมมีดมันไอ้นี่เลยอ่ะมันมันมันต้องถึงมีดเลยเหรอของกูก็ส่วนหนึ่งนะเว้ย
อ๋อเขียนแล้วใช่ไหมโอเค
อะ
อืม
ของกูก็มีส่วนนะเว้ย
งั้นลุงก็ต้องเพิ่ม
ไม่ใช่ว่า
อ๋อมี
หาเงินหาทอง
มันทำคนเดียวอ่ะ
อะไรบอกเลย
มาอีกนะก็ซวยไปอีกนะ
มือโดนหลอกเรา
เอาดีๆไอ้
เออ
ของมึงปูนร้อยร้อยเจ็ดสิบ
เหี้ยกูปวดหัวนะเว้ย
ได้ได้ได้ก็ก็นี่ไงพี่อ่ะก็คงชื่อเขา
ของมึงปูนร้อยเจ็ดสิบ
อะ
ไว้จนกว่า
ปูนร้อยเจ็ดสิบเฉยๆมีไม่เกี่ยวดิ
ลุงจะมาทำอะไรอ่ะจะมาแก้ไขอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ก็หนูก็ยังยึดยึดติดว่าเออสล็อตนี้ก็คือคนนี้ไปก่อนแต่แค่เป็นคนที่ไม่มีตัวตนไปแล้ว ไม่ใช่ไหม
มันปวดหัวจริงนะเว้ยคนดู
ก็เดี๋ยวรอลุงเอาใครมาสับเปลี่ยนอ่ะ เป็นแรปแพนด้าอะไรเงี้ยเออห้องละห้าเหรียญอะไรเงี้ย
เกือบโดนกูด่าแล้วไอ้เหี้ย เธอรู้ป่ะเธอเป็นคนนั่งคนแรกของเขาเลยนะรู้เปล่า
<laughs> อย่ามาทำปากหวาน
รัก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 
อืมรัก
เธอไม่ได้โกรธเขาใช่ไหม
เขางอนเธออยู่นะคะ
งอนอะไรอ่ะ
เธอบอกว่าเธอรำคาญเขาตอนที่เขาบอกว่าเขาคิดถึงเธออะ
ครับ อะไรนะเออเดี๋ยวไปกิน
เขาเขาไม่ได้งอนหรอกเขาแค่น้อยใจอะเธอ
อ๋อ เธออย่าไปคิดมากมันก็แค่แบบ เขาเรียกว่ายังไงนะอืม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  คือเขาขออีกหมื่นหนึ่งได้ไหมจูนรถ
เธอ
อ่าโอเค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  ครับว่าไงครับเธอ
เหลือตังค์เท่าไหร่
นั่งมองในบัญชีตัวเองแล้วก็ตลก ฮ่าฮ่า มองใจกี่ปีและก็ใช้ไม่หมด
เอาดๆ
เหลือหกีพัน
ทำไมเหลือหกพันแต่งมันแรงค่า ค่าแต่งมันเป็นแสนเลยเหรอ
ก็สองล้านห้าทั้งหมดอะ เนี่ยรถคันเนี้ยคือสองล้านห้า
อือหือ
ใช่อย่าไปคิดเยอะ
เสียเท่าไหร่แล้ว
อะไรนะก็สองล้านห้าแล้วไงแต่งเต็มหมดทุกอย่างแล้ว
เหลือจูนรถ ทำสี
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำสีเท่าไหร่
ทำสีน่าจะแพงอ่ะเธอ
เท่าไหร่
มันแพงนะ
จำได้ว่าทำสีไม่ถึงไม่ถึงหมื่นนะ
<laughs> เธอฟังนะ
อืม
ง่ายๆขั้นต่ำอะถึงหมื่นคันเนี้ยคันมันคือซูเปอร์คาร์นะเว้ยเธอไม่ใช่รถตลาดนัดง่าย
อ๋อ เขาให้ค่าแต่งรถไปแล้วเพราะนั้นค่าสีกับค่าจูนเธอหาเอง
เธอ
อืม
เธอครับ เธอจะงอนเขาทำไมอะก็คือแบบช่วงนี้เขาก็เลยต้องอยู่กับฟิลเขาเลยไม่ค่อยได้ทักไปหาเธอเวลาเขาว่างเขาก็ทักหาเธอไง
แต่ว่าเธอบอกว่าเธอรำคาญตอนที่เขาคิดถึงอะ แล้ววันนี้เธอเข้ามาเธอก็ไม่ทักเขาด้วย เขาทักไปหาเธอคิดถึงตั้งหลายรอบ
โอ้ก็เขาขอโทษเขาอยู่กับแก๊งนี่วันนี้พี่เขามาไวแต่เขาไปไววันนี้เขาว่างนี่ เธอไม่ลาพักร้อนเหรอ
จะให้เขาลาพักร้อนไปช่วยเธอทำงานไหมล่ะ
อืมก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะเธอ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาถามพี่หมวยก่อนว่าเขาลาได้วันไหน
ครับ
ก็เอาเอาเป็นวันไอ้นี่ไหมวันที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามอะ
วันที่เก้าเธอก็ไม่อยู่ไม่ใช่หรอ
เธออยู่ใช่ปะ ฮะ
วันที่เก้าเราก็ไม่ได้เข้าเมืองนี่
เธอหรือเปล่า
แล้วเธอด้วยไม่ใช่หรอ
เขาอะไรเขาก็อยู่ไง
ใช่หรอ แล้วไม่อยากหยุดบ้างเหรอวันที่เก้าอ่ะ
อยู่ไปไหน อืมเขาไม่เหนื่อยไม่เป็นไรเขายังไม่อยากพักเขาจะได้ทำงานหาเงินมาให้เธอใช้ไง
ใช่หรอ อ๋อไม่แต่โรลีนอ่ะไม่โรลีนอ่ะไม่เหนื่อยแล้วไอรีนอ่ะ
เหรอ
เอ้ยอะไรครับพี่
โดนอะไรอ่ะ
ไม่โดนน่าจะโดนปูแค่ร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่า
โดนปูน
ใช่แล้วก็เงินหายอีกสี่แสนสี่แสนกว่ากว่าสี่แสนห้า
เงินในตัวเหรอ
ไม่เงินในเงินที่ผมฝากมันไว้ก็คือหายเลยอ่ะสี่แสนห้า
ฝากกับไอ้คนชื่อฟินอะนะ
ใช่
อ้าวทำไงอ่ะ
ก็ก็คือจบไงพี่ไม่ได้อะไรก็คือจบ สี่แสนห้า
อ่ะ เจ็บแต่จบเหรอ
อืมเจ็บแต่จบ
แล้วทำไงอ่ะ
ทำได้อย่างเดียวคือทำใจ
แล้วอาวุธอ่ะเหลืออะไร
อาวุธอาวุธก็เหมือนเดิมพี่มันแกล้ง
อ๋อ
อ่า
แล้วมีตังค์ใช้หรือเปล่า
เคลียร์ มีครับพี่ แต่แต่เงินที่พี่ซื้อยืมไปแสนสี่ต้องคืนต้องรีบคืนด้วยนะพี่
เออไม่ไม่บอกพี่ สี่หมื่นหรือเปล่า
กับอีกแสนหนึ่งพี่จำไม่ได้เหรอ
อ๋ออ๋อเออลืมไม่คืนได้ไหม
อ่า ไม่มีตังค์แล้วตอนนี้เหลือเหลือสะเหลือสามพัน กับหกพัน
เหลือสามพัน
อืม
ทำไมเหลือสามพัน
อะไรนะ
ทำไมเหลือสามพัน
ก็หมดแล้วไงพี่ซื้ออิตาลีด้วยอะไรด้วย
ตอแหลไอ้เหี้ยอะ
อิตาลี
ไม่ไม่มีตังค์แต่ซื้ออิตาลี
ไม่พี่ฟังผมนะเว้ยสุดท้ายผมซื้ออิตาลีไปใช่ไหมเดี๋ยวผมก็ต้องติดลบเพราะว่าคืออีกอย่างหนึ่งคือ เงินเงินก็ต้องหาเงินหาก็ต้องหาปูนคืนเขาไงพี่เข้าใจเปล่า
ทำไมหาปูนคือเขาเท่าไหร่ร้อยกว่าลูกเอง
ร้อยเจ็ดสิบมันไม่ได้จกง่ายๆนะ
โอ้ยเหี้ยกูซื้อคืนให้ก็ได้ร้อยเจ็ดสิบลูกอ่ะ หวยคิดเศษเงินไอสัตว์
โอ้ครับโอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปขอคุยกับแฟนกัน
ใครนะ
แฟนกัน
เอ่อใครนะ
เป็นแฟนกันแล้วครับเป็นแฟนกันแล้วครับตอนนี้ด้วยเออ
เป็นแฟนแล้ว
ใช่ครับ
ชื่ออะไรอะสรุปตอนนี้เขาเป็นชื่ออะไร
ชื่อโรชื่อชื่อโรลีนครับชื่อโรลีนเป็นแฟนกันละ
อ่ะไม่เขาเป็นเต้าอะไรตอนนี้เป็นเต้าอะไร
อะไรครับเต้าไอโฟน
แล้วมึงเป็นเต้าอะไร
อะไรนะเต้าบีบี
โอ้ยอัปเกรดจากซัมซุง ไอ้เหี้ย โอ้ยตัวตีน
โอเคครับ
ความลับจอมปลอมไอ้ควาย
โอ้ย แรง ไอรีนครับ
ว่าไงคะบาส
แล้วสรุปว่าไอรีนวันที่เก้าว่างไหม ว่าไงบาสเฉยอ่ะ
ก็ว่าง
ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็อะไรนะ
หืม
ก็ว่าง
ใช่ก็ว่างแหละแต่ว่า
ได้หรอ
ได้เขามาเข้าเวร ทำงาน
แล้วเธอไม่อยากออกไปเล่นบ้างเหรอครับไปเที่ยวไหนบ้างเหรอครับไอรีน
เน้นจังเลยไอรีเนี่ย เธอคะเขารู้สึกเหมือนมีอะไรแดงๆลอยมาไงก็ไม่รู้อะค่ะ เธอ
ครับ
เธอ เธออย่าเงียบสิ
เขาเช็คอยู่น่ะ
เช็คอะไรเหรอคะ
เช็คอยู่ว่าเราจะโดนใบแดงกันวันไหน
<laughs>
เชี่ยเอ้ยหงุดหงิดเลย คนดูคิดว่าสวยปะแล้วนะ สีเนี้ยคิดว่าได้ปะ เธอครับ
ครับ
สรุปยังไง
หึ สรุปอะไรยังไง
เธอคิดว่าสวยไหมคันเนี้ยเนี่ยสีนะ
สีเหรอ
อืม
เขาว่ามันไม่เข้ากับเธอค่ะ
ใช่เหรอมันต้องเป็นสีเหลืองเหรอ
สีมันไม่เข้ากับเธอนะ
มันต้องเป็นสีเหลืองสีเหลืองพี่เขาใช้แล้วอ่ะ
เขาก็ใช้สีอื่นสิสีขาวก็มีคนใช้แล้ว สีแดง
เออเขาว่าเขา เอาเขาง่วงนะ
สีแดงไหมเขาเขาว่าสีแดงน่าจะสวย
เออเขาว่าสีแดงน่าจะสวยสีแดงมันดูดูดูอ่ะ
ใช่สีแดงที่ไม่ใช่สีเนี้ย
ผมว่าสีแดงอะสวย
สีแดงที่เป็นแดง อืม
แดงแบบแจ๊สแจ๊สเลยเหรอ
ไม่ไม่เป็นแดง แดงกำมะหยี่ก็เรียกว่าไงนะ ที่เป็นแบบที่เป็นสีแมทอะค่ะเธอ สีแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นแดงอะ
ไปไปไปขึ้นมา ขึ้นมาเป็นไงล่ะเรื่องโดนมาเป็นไงล่ะเรื่องเรียบร้อยครับอืมอืมพี่สวนเกิดข้อผิดพลาดเราเดี๋ยวเดี๋ยว
Hey, wake up.
ฮัลโหลพี่ต้องปิดเสียงไหมปิดเสียง stream ไหมพี่
อะไรนะ
ปิดเสียง stream ป่ะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมึงทำอะไรเนี่ย
อะไรนะ
มึงทำอะไร
ผมเหรอแต่งรถอยู่พี่
เอออะไรนะ
แต่งรถครับ
เธอ
อะไรนะ
แต่งรถครับ
ขับรถอะไร
เล่นเกมอยู่ครับพี่ stream อยู่
เล่นเกมอะไร
จี ที เอ จี ที เอ ฮะ
มึงรู้ปะเนี่ยว่ามึงจะโดนแบนแล้วมีคนเขาแจ้งมา
อีกแล้วเหรอ
เออมึงจะเอาไงเนี่ยเปิดกล้องบอกให้เปิดกล้องก่อน
โดนแบะ อะไรนะ
เปิดกล้องก่อน
เปิดกล้อง
ใช่เออ
เพื่อไม่มีไม่มีกล้องพี่
ไม่มีกล้องอะไรมือถือคนเหี้ยอะไรมึงใช้สิบสอง
มันเปิดไม่ได้
Pro Max ไอ้สัตว์จะมาตอแหลกูเปิดกล้อง
<laughs>
เปิดกล้องเร็วๆ
มันเปิดไม่ได้
เปิดกล้องเรือง
อ่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บาสเปิดกล้อง
เดี๋ยวขอวางก่อน
มึงฟังกู
ขอวางก่อนโอเคไหม
วางอะไรวางอะไร
ไม่ก็ต้องวางวางแล้วเสร็จผมผมเออ
อ่าโอเคโอเค
อ่าโอเคปั่นประสาทชิบหาย เธอแป๊บหนึ่งนะเขาขอคุยกับพี่แป๊บ
ได้ค่ะเธอ
จะโดนแบนเพราะเปิดกล้องไม่ได้เปิดกล้องโอเคได้ครับพี่ว่าไงครับพี่จะเลิกหรือจะโดนแบนคือจะเลิกจะโดนแบนคืออะไรพี่ไม่โดนใครนะชอบพี่จริงๆผมพี่บอกผมว่าผม โอ ซี ล้วนถูกต้องไหมแต่พี่แต่พี่ล่ะพี่อะเหรอครับอะไรนะพี่อ๋อไม่โดนไม่โดนครับพี่ไม่โดนมันยังไงไม่โดนอยู่แล้วใครแจ้งใครแจ้งดีกว่าใครแจ้งดีกว่า <laughs> แล้วพี่แจ้งผมโอ้โหสตรีนจริงๆ Thailand number one เลิกยุ่งกับใครพี่เลิกยุ่งกับที่คนที่ที่ผมคุยถูกต้องไหมอ่าเลิกยุ่งและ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 ถ้าผมเลิกยุ่งแล้วยังไงต่อไม่เสียพี่น้องเอาเลยคือจะให้ผมเลิกยุ่งคือคือให้ผมเลิกยุ่งโอ้โหพี่ไม่ถึงขนาดนั้นผมไม่เคยคุย โอ ซี กันแน่ใจแชทไหนแชทไหนอะไม่มีไม่มีไม่มีจริงๆโอ้โหไม่ใช่คนนี้พี่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ถ่ายหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้หรอกคงไม่ใช่คนนี้หรอกครับอ่าอ่าโอเคครับเจอกันครับพี่สวัสดีครับปั่นประสาทจัดปั่นประสาทจะจัดครับ
ขา
เขาจะโดนแบนแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เขาคุยกับ โอ ซี กับเธอไงเขาชอบพูด โอ ซี ไง
โอ้ย
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โกหก
จริงวะเนี่ย
ใช่ตอนแรกก็คือ เขาให้เลือกว่า จะโดนแบนคู่หรือว่าโดนยังไงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาโดนแบนเอง แต่ก่อนที่จะเขาก่อนที่เขาเขาจะโดนแบนใช่ไหม
คะ
ก็ดูก็วันเด็กน่าจะปลดอ่ะ
ปล่อยวันเด็กเหรอ
ใช่เผลอๆอาจจะปีหน้ามั้งน่าจะปีหน้าแหละ
แต่คือ ฮะ เธอ ทำอย่างอื่นได้ไหมที่
ก็เดี๋ยวโอนอิตาลีก่อนเขาบอกว่าให้โอนอะไรให้เรียบร้อยถ้าตอนเนี้ย เธอก็เอาไปใช้โอเคปะ
เธอ
ว่า
มันเขาจะอยู่ยังไงอ่ะ
ไม่เธอก็อยู่ได้คนอื่นอีกอะ
แล้วเขาข้างรักเธอแล้วเขาจะไป ไปอือหือว่าเขาจะไปหาเธอจากไหนอ่ะ
เขาอาจจะไปเล่นตู้เกมที่อื่นไง
เธอไปตู้ไหน
น่าจะไป LOL อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เพราะเขาไปส่องเฟซคนหนึ่งมาเล่น LOL อย่างเดียวเลย
อ๋อ เคใครเนาะ
ไม่รู้อะ อาจจะไปแล้วน่าจะไปเล่น LOL อ่ะ
ให้เขาไปเล่นด้วยมุ้ย
ไม่เป็นไร
เขาเล่น แอลแอล ไม่เป็นหรอกแต่เขาเดี๋ยวเขาเล่นกับเธอ
ไม่เป็นไร
เขาเขาเคยเล่นมันอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้เล่นแล้ว ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าเขาคิดถึงเธอ
ไม่เป็นไรก็อยู่นี่แหละก็หาเงินไปก่อนแล้วเดี๋ยวปีใหม่เขาก็มาอีกทีนึง
ปีใหม่เลยเหรอ
ใช่
ตอนนั้นเขาคงจะซื้อ จี จี บี ให้เธอได้อีกประมาณสองคัน
ขอบคุณนะง่ายๆที่มาเล่น story ด้วยกัน
คือมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบขอวันนี้อีกแค่วันหนึ่งได้มุ้ย ได้ไหมครับ คนบนฟ้า ขอได้อยู่ด้วยกันอีกนิดนึงได้มุ้ย
ไม่เดี๋ยวก็ต้องไปแล้วชั่วโมงนึงเนี่ย
ให้แค่ชั่วโมงเดียวเองเหรอ
ใช่เดี๋ยวโอนรถไปไหมเอารถไปใช้
เอารถมาเขาก็ไม่รู้เขาจะใช้ยังไงอยู่ดีอ่ะเขาไม่รู้เขาด้วยซ้ำว่าจะเอาไปทำอะไร
ไม่เผื่อวันใดวันหนึ่งมีคนเข้ามาจีบเธอเธอก็ ไอ้นี่ได้
เธอ เธอคิดว่าเขาจะเอารถที่ เธอ <laughs> เออ ให้ใบชมพูในบีบีหรือบุญหรือความรักที่มันล้นใจ
ทะเลนชิบหายไอ้เหี้ย ทะเลนกันเก่ง
Sound resumed.
ทะเลนกันเก่งมากฮัลโหล เอ้ยเบลเบลเบลลองประกาศใบแดงดิแบบหยอกหยอกอ่ะลองแบบว่าคุย โอ ซี อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันไอ้นี่เดี๋ยวมันมีปัญหา
เกิด
ไม่คือไม่เดี๋ยวมันก็แบบประกาศเล่นประกาศอะไรเงี้ย
แดงแล้วเดี๋ยวเขามาด่า ทำไมไม่ปลดอืม
อ๋อโอเค
เข้าใจปะมีคนแบบจริงจังเกมมิ่งไงไอ้เหี้ย
เธอได้ใบชมพูนะคะไม่ถึงขั้นใบแดงนะ
อ๋อโอเค โอเคโอเคโอเค
Sound muted.
ไม่ ก็ตอนนี้ก็โดนอ่ะยังไงก็ต้องโดนไปก่อน ก็น่าจะปีใหม่แหละ
อืม ปีใหม่เลยเหรอ
ใช่ใบนี้มันมีใครเป็นปะล่ะ นอกจากเขา
<laughs> อืมเธอค่ะ
ครับ
จะไปจริงๆเหรอ
ใช่
จริงๆเหรอ
ใช่
แล้วเธอไม่คิดถึงเขาเหรอ
ก็คิดถึง แต่ทำไงได้อะ คิดแต่ไม่ถึงอ่ะเคยฟังเปล่า
เธอ เธอล่าสุดเขาโดนแหละ
งั้นเราก็ไปคู่เลยละกัน
ล่าสุดได้ไปคู่นะ
ยี่ เธอ
ค่ะ
แต่มันมีอย่างหนึ่งที่สามารถไอ้นี่ได้
อะไรคะ
เขาแค่ขอนายกไว้ ว่าเขาได้จูน ได้ ได้จูนได้เปลี่ยนสีรถก็พอใจแล้ว อย่างเงี้ยเขาจะได้ออกเมืองแบบ ตาหลับสักที
อ๋อโอเคครับ
เธอมีบ้างไหมเหลือ
<laughs> เธอก็เหลือกับตัวแค่ไว้กินข้าวแล้วเนี่ย
ๆแต่ก็ไม่เป็นไร ถึงแม้ปล่อยให้เขาคาใจไว้ก็ได้ล่ะมันก็ดีแล้ว
เออไม่มีจริงๆอะเขาเปลี่ยนสีรถให้ก็ได้แต่ว่าค่าจูนน่าจะไม่พอ
ก็ได้ให้มันคาคาคาไว้แค่อย่างเดียวก็พอแล้วดีกว่าคาไว้สองอย่าง
เธอเปลี่ยนสีรถเท่าไหร่นะ
ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวไปถามช่างก็ได้
เฮ้ยผมได้จ่ายค่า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 แต่งรถบ้างเหรอวะ
ค่าเปลี่ยนไม่รู้นะ
สี่สิบวิ
ค่าเปลี่ยนไม่รู้นะผมไม่รู้
เฮ้ยไอ ไอ
อ้าว
ไม่เคยขี่
อะไรวะ น้องมาเปิด
<laughs>
อ้าวพี่บุญเรืองตายแล้วเหรอ
มานี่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 
ที่รักเธอตายแล้วเหรอคะ
กูแต่งรถไว้อ่ะกูแต่ง เฮ้ยกูแต่งรถค้างไว้อ่ะเฮ้ยมึงอ่ะใครวะ